เฮ้ย ตื่นเช้ามาอากาศดีหลาย เหยียดซ้ายเหยียดขวาเหยียดข้างเหยียดแอว สูบอากาศเย็นๆ หอมสดชื่น ฮะ แม่นหยังห้อยต๊องเต็งอยู่นี่ นี่มันคุ้นๆ นะวะ มันเป็นหยังวะ เกิดมาบ่เคยพ้อเคยเห็น มันเป็นหยังวะ ลองดมกลิ่นมึงดูมันเป็นจั่งใด เฮ้ย นี่มันกินกาแฟนี่หว่า สถานการณ์เหมาะเจาะพอดี อากาศเย็นๆ แบบนี้เราต้องกินกาแฟฮ้อนๆ เรามากินกาแฟกันดีกว่า นี่ ใส่กาแฟลงไป จากนั้นก็คนให้เข้ากัน กินเข้าไปเป็นจั่งใด ทุย กาแฟผีบ้านั่นมันคือจางแท้ มาสิแม่มันนี่ ก็หาเก็บจากต้นไม้ใหม่ๆ รสชาติมันคือจางแบบนี้ เฮ้ย รสชาติหมาบ่แดก กินบ่ได้ แกงถิ่ม นี่ เฮ้ย กูสิหากินกาแฟอยู่ไสน้อบัดนี้ ฮะ แม่นหยังเกาะ แม่นหยังแดงๆ นี่ นี่มันกาแฟบ่นี่นะ เฮ้ย สิได้กินกาแฟคักๆ เลยบัดนี้ จั่งแม่นกูดีใจหลาย นี่ ใส่กาแฟลงไป นี่ คนให้เข้ากัน บ่เหมือนกันว่ามันสิกินได้บ่ นี่ กินเข้าไป เป็นจั่งใด ละมุนละไมหอมกลมกล่อมนวลในใจ เฮ้ย นี่มันกาแฟแผนโบราณนี่หว่า กาแฟเกรดเออย่างดี การกินกาแฟที่ถูกต้องมันต้องกินแบบนี้ เฮ้ย เกิดมาเป็นคนก็ต้องกินข้าวกินน้ำ ล้างถ้วยล้างจาน เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซาน เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย มาสิแม่มานี่ เฮ้ย น้ำคือบ่ออก อย่าบอกว่าน้ำมันหมดแล้ว น้ำมันก็ยังบ่ปอง มันสิหมดได้จั่งใด เคยใส่น้ำสร้าง น้ำก๊อกมาใส่จั่งใดบัดนี้ เฮ้ย เทวดาพญานาคเอ้ย ข้าน้อยขอน้ำกินแหน่ เห็นว่าก็ได้ เฮ้ย ขอได้ดีมันก็ยังบ่ให้ ไว้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ กูใส่ฝ่าฟันแล้วบัดนี้ นี่ จึบ เฮ้ย มึงอย่าฟันกูนะเว้ย มึงเบิ่งงัวพุ้นน่ะ มันเปิดน้ำกินเองพุ้นน่ะ ฮะ มีหยังเกาะ งัวบ่นะ งัวมันเฮ็ดหยังกะ
มาเบิ่งวิธีการเปิดก๊อกน้ำที่ถูกต้องนี่ หมุนหมุนหมุนหัวก๊อกนี่ น้ำมันก็สิไหลออกมา กินสำบายนี่
คือฉลาดแต่ว่าหากินศีลมึงเอ้ย
ไผสิโง่คือมึงเนาะ ส่ำนี้ก็ให้กูสอน
เฮ้ย งัวเปิดก๊อกน้ำได้ องค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อ บ่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อ และเห็นเต็มสองตา เฮ้ย หน้าก็เปียกหมดเลย มาสิแม่มันนี่ ในที่สุดน้ำมันก็ออกมาแล้ว มันบ่เห็นสิยากหยังวะ โอ้ย ง่ายๆ นี่ ออกส่ำนี้นี่ บิดเท่านี้น้ำก็ออกแล้ว อยากเปิดก็เปิด อยากปิดก็ปิด สำบายส่ำนี้นี่ ก็แค่เปิดน้ำซื่อๆ จะเป็นมันยากมันซ่าเนาะ กูก็ได้ นี่ การเปิดก๊อกน้ำที่ถูกต้องมันต้องเปิดแบบนี้ สุดยอดจริงๆ